จ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเพจอเล็กกินแซ่บวันนี้เรามากินแหนมหมูย่างนะจ๊ะแหนมหนังหมู เอ่อมีหมูยอด้วยนะ อืมทุกคนดู ใหญ่อืมด้นใหญ่ๆเลยจ้า มาจ้ามาจ้าโซยกับข้าวเหนียวนะจ๊ะวันนี้ ดูหนังหมูอืม อร่อยทุกคน ข้าวเหนียวยังร้อนเลยเหรอ แกงพริกสดนะคะ อืม อร่อย พอคนนอก หนังหมู ใครอยาก ตอนเนี้ยเด็กทำเองนะคะ เด็กได้ผงแหนมมา แค่คลุกแล้วก็อันเนี้ย เอาหนังหมูกับหมูผสมกันแล้วก็โรยผงแหนมผงทำแหนม อร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรเลย หอมแดง หวาน ใครอยากลองทำ ทานแบบเด็กนะคะ ลองสั่งผมทำเนี่ยไป ทำดูนะคะ อืม เพราะว่า ชอบกินหนังเยอะๆ เลยต้องเอามาทำเอง ได้นะทุกคน อร่อยด้วย อร่อย หลายคนถามทำไม เล็กทาน ของโซเดียมเยอะแต่ทำไมหน้ายังใสอยู่นะคะ พร้อมกับดอท เอฟ ซี ทานตัวนี้นะคะมัทฉะ ใครอยากลองทานแบบนี้นะคะจิ้มลิงก์ในตะกร้าเลยนะ ผงมัทฉะ นี่ก็จะชงดื่มแบบนี้ค่ะแกะแก้ว ดื่มมันได้หนึ่งแก้ว มัทฉะตัวนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน ลองสั่งไปทานดูค่ะรับรองจะติดใจ หมูยอ ข้างๆ หมูยอย่าง อร่อย หมูยอเราก็มีนะ ใครอยากได้จิ้มลิงก์ในตะกร้าได้นะเดี๋ยวเล็กปักตะกร้าให้ ทั้งหมูยอทั้งมัทฉะทั้งผงทำแหนม เลิศ อืม มีข้าวเหนียวเยอะมาก อร่อย หอมก็หวานดีค่ะ อร่อย อืม